เปิดสีเขียว เครื่องจะเริ่มทำงาน หลังจากนั้นสามารถที่จะถอดพอร์ตต่อกับรีโมทบังคับได้ ปิดปลอกหุ้มเครื่องให้เรียบร้อย ปลอกเครื่องสามารถเช็ดทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์หรือซักได้ เครื่องพร้อมใช้งาน นำไปติดกับคนไข้ โดยทำการวัดตำแหน่งของยอดมดลูก ติดให้ตรงตำแหน่งของยอดมดลูก โดยใช้สายรัดหน้าท้อง ในการยึดติดเครื่องคลึงมดลูกให้กระชับกับหน้าท้องของหญิงหลังคลอด หลังจากนั้นเครื่องคลึงมดลูกจะทำงานในการนวดคลึงมดลูก ทุก สิบห้า นาที นานครั้งละ สอง นาที ตามการตั้งค่าที่ตั้งไว้ก่อนแล้ว คลึงไปจนครบ สอง